สวัสดีครับ เจอกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีความรู้มาฝากอีกแล้วนะครับ มีคนถามเข้ามาว่า ถ้าสมมติว่าเราทำก้อนในกระบวนการทำก้อนเนี่ยบางครั้งมันก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นถูกไหมครับ มันต้องมีแหละมันต้องมีไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนก็ต้องเจอนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเสียหายพูดง่ายๆว่าก้อนมันเกิดการเสียเนี่ยแล้วเราจะต้องทำยังไงนะก้อนเราต้องทิ้งเลยไหมนะหรือเอากลับมาทำใหม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาไขข้อสงสัยข้อนี้ให้เพื่อนๆนะครับ จะได้เอาความรู้เนี่ยไปปรับใช้กันนะครับ ถ้าสมมติว่า เกิดความเสียหายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นราเขียวเชื้อน็อกเชื้อไม่เดิน ก็ติดเชื้อทั้งหลายแหละนะครับ เราก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับเออเราทำไม่เก่งตรงนี้เราต้องหาสาเหตุนะครับ แต่ถ้าเราหาสาเหตุแล้วยังไม่เจอเราก็ข้ามขั้นตอนนั้นไปก่อน เรามาซ่อมก่อนซ่อมของที่เราทำเสียไปก่อนนะครับ ก้อนที่เสียเนี่ยสามารถเอามาซ่อมได้ แต่เราต้องรู้ซะก่อนว่ามันต้องซ่อมอย่างไรนะครับ วิธีการซ่อมซ่อมอย่างไร ซ่อมเนี่ยก็คือเอาไปทำไงมั่งนะครับ แล้วทำเสร็จแล้วเอามาหยอดเชื้อตัวเดิมได้หรือเปล่า อันนี้คือข้อสงสัยที่หลายคนสงสัยกันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะคลายข้อสงสัยนี้ให้หลาย ๆ คนนะครับ เอาไปได้ลองทำตามกันดูนะครับ ก้อนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุที่เสียนะครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้ ตัวนี้เสียเนื่องจากมีหนอนแมลงเข้าไปกินนะครับไอ้เรื่องเคสหนอนแมลงเนี่ยก็เกิดจากการที่เรานะครับไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันนะครับ การป้องกันในที่นี้ก็คือเวลาที่เราพอฉีดยาเเราเราหยอดเชื้อเสร็จเราต้องฉีดยานะครับ ป้องกันไว้ที่ข้างหน้าก้อนนะไม่ว่าจะเป็นสำลีหรือกระดาษนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยในฟาร์มจะไม่มีการปิดกระดาษนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมียาฉีดป้องกันไม่ให้หนอนแมลงเข้าไปได้ แต่ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งที่ยาอาจจะไม่โดนนะครับ หรือโดนน้อยอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะมีสาเหตุที่มันเอาเข้าเข้าไปกินเส้นใยของเราได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง บางลูกนะครับ มันจะ ขาดตะเข็บตรงนี้นะครับ ตรงตะเข็บไอ้รอยพับเนี่ยบางทีมันก็ขาดทีนี้มันจะไม่เข้าข้างหน้า มันจะไปเข้าข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสของการเสียหายจากโรคจากโรคแมลงอ่าแมลงเป็นพาหะนำเข้าไปทำให้ก้อนเราเสีย ในเคสนี้นะครับ ถ้าเดินมาขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเดินมาเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของก้อนแล้วนะก้อนเราจะแบ่งออกมาเป็นอ่าสมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ห้าสิบ อันนี้ก็ สามสิบ นะครับ อันนี้ เจ็ดสิบ นี่เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเราเดินมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ แนะนำว่าไม่ควรซ่อมโดยการแคะข้าวฟ่างแล้วหยอดใหม่นะครับ ให้เราแกะก้อนเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เรามีเชื้อเห็ดที่เดินอยู่ในนี้ เยอะพอสมควรแล้ว ถ้าเราแคะนะครับ แล้วก็ไปนึ่งแล้วก็หยอดใหม่เนี่ย เห็ดที่เอาไปหยอดเนี่ยบางที มันอาจจะสู้ไอ้ตัวเดิมที่มันมีอยู่ไม่ได้ หรือมันอาจจะเดินได้ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีแก้ของก้อนที่เสียแบบเดินไปเยอะนะครับ ก็คือตั้งแต่นะครับตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เชื้อเดินเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับ ให้เราแกะเลยครับ ไม่ว่าจะเห็ดอะไรแล้วกัน แกะนะครับ เสร็จเอาขี้เลื่อยนะครับ ออกไปตากแดด ตากแดดจนขี้เลื่อยแห้งนะครับ แล้วเอากลับมาผสมทำใหม่ เวลาผสมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าต้องเติม รำหรือเปล่าต้องเติมปูนขาวหรือเปล่าต้องเติมอะไรเข้าไปอีกนะฮะเนื่องจากว่าในก้อนเนี่ยเราผสมทีแรกเนี่ยมันมีอาหารอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะต้องเติมเพิ่มเข้าอีกไหมนะฮะตอบเลยนะครับว่าเวลานะครับเวลาก้อนที่เราทำเนี่ย เวลาเราแกะออกมาแล้วให้เราแยกนะครับให้เราแยกเราจะไม่กองรวมกับขี้เลื่อยสมมติว่าอันนี้เป็นกองขี้เลื่อยใหม่นะครับเราจะไม่เอาก้อนที่แกะแล้วไปรวมกับอันนั้นเราจะแยกตากนะครับแยกตากไว้เป็นส่วนๆนะครับสมมติว่าอันนี้คือกองขี้เลื่อยอ่าก้อนเสียเราแยกตากข้างนั้นนี้พอตากจนแห้งเสร็จแล้วนะครับถามว่าต้องเติมอะไรอีกไหมก็อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆว่าก้อนนะครับยิ่งมีการเดินของเส้นใยเห็ดไปแล้วมากขึ้นเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีค่าความเป็นกรดด่างสูงนะมันจะมีความเป็นกรดสูงเพราะฉะนั้น พอความเป็นกรดมันสูงนะครับอย่างที่เรารู้ๆกันว่าค่า พี เอช ที่เห็ดต้องการคือค่า พี เอช เจ็ด ถ้ากรดมันสูงเมื่อไหร่เราควรจะต้องปรับมันใหม่โดยการที่ก่อนจะเอามาทำเนี่ยส่วนผสมอย่างอื่นเราไม่ต้องเติมนะครับเติมเข้าไปแค่ปูนขาวปรับให้ได้มันเป็นด่างนะครับคือมันดึงค่าความเป็นกรดขึ้นมาให้มันเป็นกลางนั่นเองนะครับก็ปรับแล้วก็เช็คเอากระดาษลิสมัสเช็คดูว่าอ่าโอเคได้ค่า พี เอช เจ็ด หรือยังถ้าสมมติว่ามันเป็นกรดที่ห้ามันขึ้นมาที่เจ็ดหรือยังถ้าขึ้นมาแล้วก็สามารถเอาไปทำได้โดยไม่ต้องเติมอะไรเลยแค่เพิ่มความชื้นเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนเรามาตากจนแห้งเนี่ยความชื้นมันไม่มีใช่ไหมครับแต่ทำก็คือไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นนอกจากปรับกรดด่างให้เป็นปกติแล้วก็ เอาไปบรรจุนะครับเอาเข้าไปนึ่งทีนี้จะหยอดเห็ดอะไรก็ได้นะครับอ่ะโอเคนี่คือเคสหนึ่งถ้าสมมติอีกเคสหนึ่งล่ะอีกเคสสมมติว่าเดินไปแค่ แค่คอนะครับเดินไปแค่นี้เองนะครับแล้วไม่ยอมเดินต่อนะครับคือเคสไหนนะครับที่เดินไปลงบาไปนิดเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะแคะเอาข้าวขว้าง ออกมา แล้วเอาสำลี จุกกลับเข้าไปเอาเข้าไปนึ่งนะฮะนึ่งฆ่าเชื้อใหม่อีกรอบนึงแล้วก็เอามาหยอดเชื้อตัวที่แข็งแรงกว่าเดิมนะครับอย่างอันนี้สมมติว่าหยอดนางฟ้าภูฐานแนะนำว่าให้หยอดเห็ดที่มีเส้นใยแข็งแรงเช่นนางลมเทาฮังการีเห็ดขอนเห็ดพวกนี้นะครับก้อนที่เราจะต้องทิ้งมันก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับเอาไปหยอดแล้วมันก็จะเดินได้ปกติเช่นเคยแต่ถ้าใคร คิดจะหยอดนางฟ้าอันนี้ก็ต้องมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับพอเราทำก้อนแล้วนะค่าความเป็นกรดมันจะแปรปรวนนะครับมันจะขึ้นจากกลางมันจะค่อยๆเพิ่มความเป็นกรดไปนิดนิดนิดนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งนานมากเท่าไหร่นะครับค่าความเป็นกรดในก้อนก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราเอาเห็ดที่มีเส้นใยค่อนข้างที่จะบอบบางไปหยอดนะครับมันก็มีความเสี่ยงบางอันอาจจะเดินได้ดีบางอันก็อาจจะไม่เดินหรือเสียอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับนี่ก็คือทริคที่อยากจะแนะนำกันนะครับว่าการทำเห็ดนะครับกระบวนการผลิตเนี่ยมันต้องมีความผิดพลาดบ้างข้อใดข้อหนึ่งแต่เราอย่าให้มันผิดพลาดเยอะนะครับนั่นหมายถึงต้นทุนที่เราจะต้องเสียไปนะครับพอมันเสียแล้วก็ เอากลับมารียูสใหม่นะครับอย่าเอาไป ทิ้งอย่าขนไปทิ้งอะไรมันสามารถแก้ไขได้นะครับก็เปลี่ยนเห็ดไปนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นทริคที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับว่ามีอะไรมาฝากกันอีกนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนส่วนใครนะครับอยากจะ อุดหนุนนะช่องทางของช่องเนี่ยจะมีพวกลิงก์ตะกร้าแปะอะไรอยู่ข้างล่างนะครับอย่าก็จะมีพวกยาป้องกันไรป้องกันหนอนอะไรพวกนี้ก็ลองกดสั่งกันไปได้นะครับทางช่องก็จะได้มี ค่าค่าพวกนี้เอามาทำอุปกรณ์ซื้อมงซื้อไม้ซื้ออะไรมาพัฒนาให้ช่องมันดีเอาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกนะสม่ำเสมอกันไปนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวเท่านี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ